หัวใจบ่แม่นเครื่องจักรที่จะปั๊มหักให้ใครไปลอง หัวใจล่ามีสี่ห้องฮักจริงเชิญจอง ที่แฟกทอรี่ที่ฮัก
และแล้วข้าวปุ้นก็ได้เป็นนักเรียนทุนคนแรกของโรงงานหนังไทย เหตุการณ์เหมือนจะราบรื่นถ้าไม่มีผู้กำกับมือทองมาขอให้ข้าวปุ้นกับฐานะช่วยเล่นมิวสิกวิดีโอให้กับเขา ปากบอกว่าไม่อยากเล่นแต่ฐานะกับข้าวปุ้นก็ตีบทเลิฟซีนแตกกระจุยจนคนอื่นแอบคิดว่าเป็นเรื่องจริง พอจบงานแรกข้าวปุ้นก็มีงานแสดงติดต่อเข้ามา ด้วยความตั้งใจจริงข้าวปุ้นเลือกที่จะเรียนต่อมากกว่าแสดงหนัง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปมาเบิ่งกันเด้อ
นี่ค่ะ ผลการเรียนเทอมแรกของข้าวปุ้นค่ะ
นี่ครับพ่อครับ
ใช้ได้นี่ เกือบเต็มทุกวิชาเลย
แหม ทำไมจะต้องเอามาโชว์เสียด้วยล่ะจ๊ะทำยังกับเสียเป็นผู้ปกครองเธออย่างนั้นแหละ
ที่ข้าวปุ้นเอามาให้ดูเนี่ย ก็จะได้รู้ค่ะว่าข้าวปุ้นน่ะใช้เงินอย่างคุ้มค่า ไม่เหมือนกับผู้หญิงบางคน ที่พอเวลามีตังค์แล้วอ่ะ ก็เอาไปมีแต่ทำสวยไปวันๆนะคะ
ดีแล้วแหละข้าวปุ้นที่คิดแต่เรื่องเรียนนะ
ค่ะ
แหม ไม่ทันไรก็เข้าข้างกันแล้วนะคะ อีกไม่นานน่ะคงจะเข้าหน้าเข้าหลังเข้าหัวเข้าท้ายกันเลยละสิคะ
พ่อว่าอุณหภูมิของสุภาพสตรีในห้องนี้ชักจะเริ่มสูงทีทีทีขึ้นแล้วนะ เพราะว่าพ่อขอตัวไปข้างนอกก่อนดีกว่านะลูกนะ
เสียคิดว่าเคลมจะไม่ตามใช่ไหมคะ เสียคิดผิดแล้วล่ะค่ะไปค่ะเสีย ไปด้วยกันนี่แหละค่ะ
ลูกเดี๋ยวพ่อตีแล้ว19หลุมแล้วพ่อกลับมานะลูก
ไปเลยค่ะเสีย
โอเคครับพ่อโชคดีครับ นี่ เธอเรียนหนักหรือเปล่าดูผอมๆลงนะ
อ๋อ ก็นิดหน่อยค่ะคุณฐานะพอดีช่วงนี้ค่ะ ต้องเรียนแล้วก็กลับดึกอะค่ะ เพราะว่าต้องไปติวข้อสอบเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะข้าวปุ้นได้ยินมาว่าค่ะ แถวแถวโรงเรียนนะคะมีโจรปล้นสว่างคุณฐานะ แต่ข้าวปุ้นก็ไม่กลัวหรอกนะคะ เพราะว่าข้าวปุ้นอะจะออกรถเครื่องแล้วล่ะค่ะ
รถเครื่อง รถเครื่องนี่คือรถที่ใช้ไถนาใช่ไหม
ใช่ค่ะที่เขาใช้ถ่ายแทนควายอะค่ะไม่ใช่โอ้โหคุณฐานะ รถเครื่องก็หมายถึงมอเตอร์ไซค์ค่ะ
อ๋อ
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ค่ะคุณฐานะ
มอเตอร์ไซค์ก็ผมไม่รู้ไงครับ <laughs> จะว่าผมโง่อะไรนะ
<laughs> ค่ะโง่
ครับผม
คุณล้อเล่นค่ะ งั้น เดี๋ยวเขาวุ้นขอไปทำงานก่อนนะคะ ไปแล้วนะคะ บึนบึน บึน
เพี้ยนเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
เอาลูกมึงถินกินข้าวแลงน้ำกันค่ะ
เอาเลยเลยกิโลกิโล
โอ้
เอาขับปุ่นไม่ใช่อะไรเนี่ย
โอ้ข้าวปุ้นไปเปลี่ยนสภาค่ะเพราะว่าข้าวปุ้นมีเลี้ยนตอนแรกค่ะลูกมุนทิน
โอ้ขยันเรียนเนาะ
แมนค่ะ
โอ้
นั่นละ ข้าวปุ้นข้าวปุ้น
จ้า
กินข้าวกันก่อน
โอ๊ยบ่ได้แล้วพี่หัวเขาปุ่นเลยไม่หลีเดี๋ยวเขาปุ่นไปเล่นบ่ทัน
โอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ต้องกินข้าวก่อนจะสิมีสมองไปเรียน
โอ๊ยเดี๋ยวค่อยกินก็ได้พี่หัว
แมนแมนแมนกินซะก่อนจะมีสมองนี่ขนาดกินทุกมื้อยังไม่มีสมองเลยเนี่ย
ถ้าเปรียบเทียบสมองพี่หวกนะก็ผางอึงนี่สมองพี่ลูกมุนทิน
กินข้าวกินน้ำซะก่อนจะได้มีแห้งเฮียน
แมน
ข้าวปุ้นกินก็ได้คำนึง ไปแล้วไปแล้วลุงไม่ทิ้ง
ไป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 
กินแล้วกินแล้ว
ไปไปพอละเอา
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น
อ้าว หนุ่ย มาทำอะไรอ่ะ
มาตามหาข้าวปุ้นนะสิ
เอาเหรอ
ข้าวปุ้นแถวนี้เหรอ
ใช่บ้านอยู่แถวนี้แหละ
พวกก็อยู่แถวนี้เหมือนกันค่ะพวกพักที่เดียวกันกับข้าวปุ้นค่ะ ถ้าวันไหนว่างๆเหนื่อยๆก็มานอนเล่นห้องก็ได้ละ หอมเนี่ย
<laughs> บอกตรงๆนะครับผมไม่เคยถูกกอดแล้วรู้สึกอย่างนี้มาก่อนเลยครับ
รู้สึกว่าวิวสยิวกิ้วๆใช่ไหมคะ
อยากขยงต่างหากแล้วครับ
โทษทีนะหนุ่ยเราลืมล่ามพี่เราไว้อะ
เอาปุ้น ล่ามไม่ใช่กับหมา อีกคน
เขาบอกประชดจะมานั่งมองเกาอีก มา นั่ง
แล้วมีอะไรหรอมาหาเราอะ
เราไปกันก่อนดีกว่ามาเดี๋ยวปักช่วยถือเดี๋ยวค่อยคุยกัน
มา
ไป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 มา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 
มันเหลียวเต็มหัวครับ
กอดแน่นๆกอดแน่นๆกอดแน่นๆ กอดแน่นๆเด้อ
ขบุญ ขบุญ ขบุญ
อ้าว คุณฐานะคะ มอเตอร์ไซค์ก็มีไว้ขี่ค่ะเห็นมาทำไมคะ
ก็ผมขี่ไม่เป็นนะครับ
ขี่ไม่เป็นแล้ว เอามา
ยังอ่ะ
เอามอไซค์มาให้ใครหรือเปล่าเอามอไซค์ให้ใครหรือเปล่า แทงใจดำมาท่านแล้วไปแล้วขึ้นไปแล้วเขาพาข้าวปุ้นไปกินตับแล้ว ตับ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 
ธาตุเหล็กธาตุเหล็กธาตุเหล็กตับตับ
โอ้
ออกเลย
หยังวะ
เรียบร้อยเลยเจ้าชาย
พี่พวกเอง
พี่ฮวก ตกใจหมด
ตกใจให้หยัง
ใส่หน้ากากพี่เห็นยังละทอลงมาแล้ว
บ้าวะ นี่มันนาพี่พวกเอง
แต่เหมือนนะ
ขอบคุณ
จ้า โอ้ย ปุ่นไปอาบน้ำดีกว่า ไปอาบน้ำกันเด้อพี่ฮวก
โอ้เดี๋ยว ก่อนไปอาบน้ำ มีคำถามให้ตอบ3คำถาม
ว่ามาพี่ฮวก
คำถามที่1ถามว่า บักอันนั้นเป็นไผ
บักใจ
บักนั่น
อ๋อ หนุ่ยมูขอบคุณเองค่ะ
มูขอบปุ่น
จ้า
ผ่าน คำถามที่2ถามว่า
ถามว่า
เป็นหยังมันต้องมาหับมาส่ง มันมาจีบขอบปุ่นเป็นบอ
เปล่าพี่ฮวกเฮาสองคนเป็นหมู่กัน ที่หายไปนั่นก็ไปติวหนังสือนี่ละพี่ฮวก
ต่อไปเป็นคำถามสุดท้าย
อ่ะ
ถามว่า ผู้ชายคนนั้น พี่หวกขอได้บ่
นึกว่าเรื่องอีหยัง เอาไปเลย
คิดไปแล้วคิดไปแล้ว เขาพูดจะเป็นคนใจดีเอาจังสิ ปึ๊บ พี่หวก ฝากรูปไปให้หนุ่ย แล้วก็บอกหนุ่ยว่าคนในรูปนี่น่ะ แอบมักหนุ่ยหลายหลาย
พี่ฮวก พี่ฮวกมีรูปด้านหลังบ่
มันก็มีรูปด้านเดียวต้องมีด้านหลังด้านหน้าให้อย่างล่ะ
ให้ด้านหลังแหมขอบคุณยานเขาเห็นด้านหน้าแล้วตื่นตกใจ
ขอบคุณ
เราเล่น
แหม ไม่ทันไรก็มีเด็กแว้นมารับเลยนะจ๊ะแม่สาวสกอย
อะไรคะคุณเคมเด็กแว้นสกอย
ทำเป็นงงทั้งโรงงานนี่นะจ๊ะเขารู้กันหมดแล้วว่าเธอมีแฟนเป็น
เด็กแว้น
เอาที่ไหนมาพูดเขาพูดยังไม่มีแฟนซะหน่อย
แหมก็เห็นบอกว่าเห็นกับ
ตาเลย
นั่งซ้อนท้ายกอดกันกล่อม
ดี เลย
เฮียน เป็นหยังเธอก็บอกเล่นกังแบบนี้
ฉันเมาบ้านน่ะเรื่องจริงทั้งนั้นหรือเธอสิเถียงว่าหมู่ว่านี่เขาปุ่นบ่ได้ไปเขาผู้ชาย
ผู้หญิงกับผู้ชายไปด้วยกัน2 ต่อ 2เป็นเพื่อนกันไม่ได้หรอกจ้า
คุณเครมค่ะ แล้วเวลาคุณเครมกับเสียไปไหนมาไหนด้วยกันสองคน ไปเฮ็ดหยังกันค่ะ
ฉันก็จะงาบเสียละสิ
ไปแล้วไปจกกัน
นี่มันเรื่องของฉันไม่เกี่ยวกับเธอ
สิมีแฟนทั้งที่ก็ไปคว้าเด็กแว้นอยู่ใสมากกับบ่ฮู้
นี่หนุ่ยเขาไม่ใช่เด็กแว้นนะเขาเป็นลูกคนมีตังค์แต่แค่เขาอ่ะไม่ทำตัวเวอร์เหมือนคนรวยบางคนเท่านั้นเอง
แมน
<coughs> ไม่มีงานมีการทำกันแล้วไง
คุณฐานะคะเคลมเตรียมรถให้คุณฐานะไปประชุมเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วไม่ยืนทำอะไรตรงนี้ อยากย้ายมาอยู่แผนกเย็บกระเป๋าไง
อดสว่า สมัครเจ๊
คุณฐานะนี้ หน้าเหมือนนมหมดอายุเลยนะคะ
นมหมดอายุอะไร
ก็หน้าบูดไงคุณฐานะ
เห็นผมเป็นเพื่อนเล่นเลยไง นี่คุณยังมีความผิดอยู่นะที่มาสาย ถ้าเกิดยังไม่ตั้งใจทำงานอีกแล้วก็ผมจะตัดเงินเดือน และช่วยมีสมาธิในการทำงานเลยนะ เรื่องแฟนเนี่ย เอาไว้คิดหลังเลิกงานนะครับ ตั้งใจทำงานกันหน่อยไม่งั้นผมจะตัดเงินเดือนให้หมดเลยทุกคนเลย
รวมผมด้วยเปล่า
ใช่
อ้าวด้วยเลย
คุณฐานะเราไปกินอหย่างมากค่ะแล้วคือลงมาจ่อยมาจ่อยสั่นค่ะ
จังวะอารมณ์เสียแต่เศร้าเลยหนาบูดกิ้งลิงกิ้งลิงลิง
นาบูดกิ้งลิงค่ะ
ก็นายูยูกิ้งลิง
สงสัย สิเป็นอาการหึงหวงที่ล่ะ หึงหวงกันแน่นอน
ใช่พิษรักแรงหึง ชั่วเลยแบบนี้
แม่นค่ะ
นี่ไงอิ่มแล้วเนี่ย
อิ่มเหรอ
ไม่ไหว
โอ้เราไม่ค่อยอิ่มเลย
แล้วบอกว่าเป็นคนมีตังค์มาสุดท้ายเด็กก็มานั่งกินร้านตำบักหุ่ง
เฮียนแหกตาเบิ้งนะเด้อวันนี้ลานนะเขามีป้ายเขียนไว้บอกว่าห้ามคนรวยมากินเขา หนุ่ยเมื่อกี้หนุ่ยจะบอกอะไรเรานะ
อ๋อคือว่าเรื่องมัน
ยังไง
จะพูดยังไงดีนะ
รอนานไหม
ไม่นานมากครับ โอเคครับ
ขอโทษนะที่ให้รอ
จ้ะ
พี่ฮวก
เรื่องหยัง
มานั่งนี้แล้ว มา ขอโทษทีนะหนุ่ย
ไม่เป็นไรหรอกเราอะชินแล้วที่บ้านอะมีตั้ง4-5 ตัวเนี่ยก็ชอบมาตะกายอย่างเงี้ยแหละ
พี่ก็เป็นคนค่ะไม่ใช่หมา
เมื่อกี้จะบอกอะไรเรานะ
ไม่มีอะไรแล้วเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเอางานไปส่งให้แล้วกัน
เฮ้ยขอบคุณ
ไม่เป็นไร
พี่ฮวก กลับบ้านกันเถอะปะ
กลับเพชรยังหาก็พ่อกันเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็กลับแล้วกลับบ้านปะเร็ว นั่นแน่มือเศร้าไปวางระเบิดไว้มันวางห้องน้ำนะโอ้ยกินอบอวน
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวพ่อกัน
มาเร็วแล้วพี่ฮวกปะ
เฮ้ยหนูเลี้ยงเลย
ฮัลโหล ยังตะล่อมข้าวปุ้นไม่ได้เลย สงสัยต้องใช้ไม้แข็ง ต้องรีบไปเด็ดศึกกันละ วันพรุ่งนี้ เราจะไปที่ห้องข้าวปุ้นแล้วรีบเข้าชาร์จเลย โอเคตามแผนเจอกันพรุ่งนี้
อ้าว ข้าวปุ้น
จ้าพี่ฮวก
มาแต่งตัวมาไปเฮ็ดงานบ่มื้อนี้
บอพี่ฮวกมื้อนี้อ่ะข้าวปุ้นล่างานสิไปเฮ็ดงานโรงเรียนกับเพื่อน
ฉันพี่ไปก็เนื้อสนะ
จ้า
เดี๋ยวสายคุณฐานะเป็นอย่างผู้สวงเนี่ยไปสายกระจมไปซ่ากระจม สงสัยแม่นบ่มาวะ อย่าเล่นผู้เดียวล่ะ
จ้าพี่ฮวก เรื่องมีอะไรล่ะพี่ฮวกใครเข้ามาแม่ โอ้ย อีหยังพี่ฮวก อ้าว หนุ่ย มาได้ไงอ่ะ
ทำอย่าเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง อ้าว กระปุ้นไปใส่หลังคือพ่อทำงานบ่
อันข้าวปุ้นเขาล่าค่ะมือนี้เพราะว่าต้องเฮ็ดงานส่งอาจารย์นะคะ
ส่งอาจารย์บ่
ค่ะ
ต้องใส่ที่เฮี้ยนหนักนะบอกกระปุ้นพักผ่อนได้เด้อจะสบายเด้อ
โอ้ยก็บอกทุกครั้งละค่ะต้องพักผ่อน
ไม่ต้องเป็นห่วงเขาปุ้นหรอกเขาดูแลตัวเองได้
เป็นห่วงใครห่วงครับ ยังไม่มีใครพูดห่วงเลย
แมน
พูดเองห่วงเองนะผมว่าคุณฐานะนะ
ใครห่วงใครใครห่วงใคร
ฐานะคะไม่ต้องไปเป็นห่วงข้าวปุ้นแล้วค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าป่านเนี้ย เสร็จเด็กแว้นไปหรือยัง
เอ้ยเหียนเว้าดีๆเด้อ คุณหนุ่ยนะน้องหนุ่ยนะเขาเป็นคนสุภาพเรียบร้อย
แมน
ห้ามไปพาดพิงถึงเขา
ขี้ข้างคากน้อย มูสิถือผู้ชายค่ะไปกินแล้วยังโมหูโตอีกข้าวปุ้นน่ะต้องเสร็จผู้ชายคนนั้นน่ะถือฝาดเหลียบแท้
เดี๋ยวไม่เหียอะไรนะนี่คือ หมายความว่าไง
ก็เมื่อวานเนี้ยค่ะ เห็นได้ยินว่าผู้ชายคนนั้นเขาจะไปหาข้าวปุ้นที่ห้อง แล้วถ้าข้าวปุ้นไม่ยอมอ่ะเขาจะเผด็จศึกเลยค่ะ
โอ้เผด็จศึกเหรอ
เผด็จศึก ตายแล้ว
อะไรพวก
ตายแล้ว
ทำไมเหรอ
คือว่า พวกตากซ่องในไว้ในห้องน้ำค่ะลายการ์ตูนเขาเห็นพวกอย่างอายค่ะ
โอ้โหนี่พวกไม่รู้จักเป็นห่วงเขาพูดเลยเหรอ
เอา
เฮ้ย
เดี๋ยวค่ะคุณฐานะคะ อย่าทำแบบนี้กับพวกนะคะ
ทำไม
พวกเป็นลูกมีพ่อมีแม่นะคะ
จะพาไปไหนครับเนี่ย
จะพาไปไหนคะ
พาไปขึ้นห้อง
เฮ้ยเรามาแสกๆไม่ได้นะคะพวกเหม็นกุยนะคะพวกไม่ได้อาบน้ำเลย
โอ้โหพวกนี่ผมจะให้รีบไปช่วยเขาพุ่นไปดิ
พ่อขปุ้นลูกหมูทิน
เฮ้ยไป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 
เฮียไปด้วยเฮียไปด้วย
ไปไปไปตรงไปค่ะตรงไปค่ะ
รีบเปิดดิ
โอ๊ยคุณฐานะค่ะอย่าเพิ่งเล่นค่ะพวกกำลังแย่ลูก
มันแย่ถึงหูมันเลยฮะ
อีกค่ะดิโอ๊ยนักเรียนสิมาเบียดฉันในยังนี่ฉันหวย
ได้ไหมเนี่ย
โอ้โหเดว่าเขาเห็นหยังกันนะ
เร็ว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 
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
เปิดเปิดเปิดไปเข้าไปเข้าไปเร็ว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 
เอา
ขปุ้นขปุ้น ขปุ้น
นี่สภาขปุ้นนี่คือขาดแล้วยังสิ
แล้วนี่ทำไมไม่มีข้าวปุ้นอยู่อะข้าวปุ้นอยู่ไหนอะ
เละเลย
รู้ว่า เขาปุ้นถือคมคืนในห้องน้ำ
เฮ้ย
เฮ้ย
ข้าวปุ้น
ขปุ้น
ข้าวปุ้น
ยัดเข้าไหม
ไม่เข้าอ่ะอย่างนั้นเลยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยเอาออกก่อนได้ไหมอ่ะ
นี่ทำอะไรกัน
จากพื้นไม่ยัดเข้าไปพร้อมมันนี่
เอ้ยเจ็บแค่ตอนแรกนะเดี๋ยวก็ชินนะ
ไม่เคยนี่นะโอ๊ยโอ๊ยค่อยๆสิอย่าเพิ่งแย่เข้ามาเดี๋ยวโอ๊ย
เอานะ
คนไม่ไหวเลยเฮ้ย โอ้ยมานี่เลยทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
โรคจิตบักโรคจิต
โอ๊ยเดี๋ยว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  เข้าใจกันผิดไปหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยเป็นไรเบ้าหนุ่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไรเบ้า
ข้าวปุ้นมันก็แต่งตัวแบบนี้
นั่นแหละค่ะ
บอกไปดีโอ้ย
คือ ก็หนุ่ยอะค่ะเขาจะทำแฟชั่นโชว์เขาก็เลยให้เขาปุ้นเป็นนางแบบให้อะค่ะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะนี่ก็แค่ชุดแฟชั่นโชว์เองค่ะ
แล้วทำไมต้องเป็นข้าวปุ้นนี่รู้ฮะจะมาใต้อ่างใช่ไหมเนี่ย
แม่แล้วถูกต้องแล้วสันดานผู้ชายไว้ใจไม่ได้เลย
โอ้ยเป็นผู้ชายนี่เลยยะ ในเมื่อความลับแตกฉันก็ จะบอกทุกคนเองนี่ที่ฉันมาที่เนี่ยฉันเอาเนี่ยเขาปุ้นเนี่ยมาเป็นนางแบบให้ฉันแล้วพอเขาปุ้นเนี่ยเขาเป็นคนที่เก็บรักษาความลับดีที่สุดอะแล้วถ้าฉันไม่ใช่คนอื่นเงี้ยเขาก็รู้มาสิว่าฉันน่ะเป็นเก้ง
ตายแล้ว เขาเมนฉันได้กิน ตอนฉันไปกอดเธอน่ะกินแม่ฉันเป็นมัสดังฉัน คิดแล้วว่าฉันต้องเป็น
ตบเลย
ตบเหรอ
แต่ก็ดีนะในเมื่อทุกคนรู้กันหมดแล้วอะ คุณฐานะไม่ถึงใจจะมารู้จักฉันให้มากกว่านี้หน่อยอ่ะ
ผมว่าไม่ดีกว่าครับนี่ทางนี้ดีกว่าครับนี่ยังโสดอยู่เลยครับหนุ่มมุนถิ่นครับ
อย่าเข้ามาใกล้เด้อพวกเดียวกันเด้อนี่นะ ไปอย่าเข้ามาใกล้กันเด้อ นี่ที่ดวงเพิ่งหายนี่เด้อ
น่ากิน สี
ด้วย สงสัยมันเป็นจริงเด้อ เด้อกลับบ้านกันเด้อ ว่างๆบ่มีไผเด้อสิพาไปหาพวกสิบล้อมีแต่คนใหญ่ๆ
ชอบน้ำลายไหลจ้า
ก่อนไปก่อนเข้าใจผิดกันแล้ว
เออคุณฐานะเรียกข้าวปุ้นมามีอะไรเหรอคะ
ก็ ไม่มีอะไรหรอก
อ้าว ไม่มีอะไรเราเรียกมาทำไมคะโอ้
ก็จะคือ นี่เขาพูดเห็น รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่หน้าโรงงานไหม สีฟ้าฟ้าไฟกลมๆอะ
สีฟ้าฟ้าไฟกลมๆสีฟ้าฟ้าไฟกลมๆอ๋อเห็นค่ะเห็นยามปึกเขาบอกเหมือนกันค่ะว่ามีใครก็ไม่รู้ค่ะมาจอดทิ้งไว้แล้วก็เห็นหมานะคะมัน รถล้อเหลืองแล้วค่ะ ทำไมคะ
คือ
อ๋อให้ข้าวปุ้นไปเลื่อนรถให้เหรอคะเอาไปจอดที่ไหนดีคะ
ว้าวคือผม ให้ข้าวปุ้นนะ
ให้ข้าวปุ้นเหรอคะ
เป็นไงวะ
ให้รถกันแล้วค่ะ
ให้รถแล้ว
ให้รถแล้วค่ะ
บ้านิสัยคือเสียหลีเลยเนาะ
แมนค่ะ
ทั้งพ่อทั้งลูก
ฟังกันอยู่
เอ๊ะสองคนมาทำอะไรที่นี่ฮะ
แอบฟังคนอยู่ค่ะ
มาก
โทษค่ะ
คือ
โอ้ยเสียค่ะอย่าเพิ่งเข้าไปค่ะอย่าเพิ่งเข้าไปค่ะเข้าไปไม่ได้ค่ะเพราะว่ามีคนสวีวีกันอยู่ข้างในอยู่ค่ะ
บีดวิวบีดวิวครับ
โอ๊ยหวีดบ้งหวีดวิวอะไรใครมาปาดหน้าเค้กฉันไม่ยอมถอยไป อ๋อ ขอโทษค่ะคิดว่าไม่มีใครอยู่
มอเตอร์ไซค์เนี่ยผมให้ยืมนะ คือถ้าใช้เสร็จแล้วก็เอามาคืนแล้วกัน ให้ยืมให้ยืม ให้ยืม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  ทำงานได้
ต้องไปทำงานแล้วนะคะ
ได้ครับตามสบาย
ข้าวปุ้น
จ๋า
เปลี่ยนกันขี่เด้อแล้วคุณฐานะเขาก็ขี่มาเป็นพร้อมต้องสอนนะถ้าขี่ขึ้นเนินเป็นไดค่ะ บางทีมันก็ขี่ล่องเนิน ค่ะ
ไป
เนี่ยพวก
อะคะ
ว่างมากเหรอ
โอ้ไม่ว่างค่ะ อีมา
เอ้าผู้ใดซื้อหวก
หวกน่ะเป็นชื่อที่มู่เอิ้นกันกับคุณพ่อ
นายจังซี่มันต้องเอิ้นแอปเปิล
แอปเปิ้ล
เขาเชื่อได้ยังไงว่าเธอเป็นเลขาคุณฐานะเนี่ยฮะ
ถ้าพ่อเธอมาเจอฉันก่อนเนี่ยนะ คงไม่เชื่อหรอกว่าปลวกอ่ะจะมาเป็นเลขาได้
เนียนคะต้องดูการแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมด้วย วัดกันแล้วอ่ะเราคนละชั้นกันนะ
เป็นได้เมื่อกี้มือเราอยากเธอเคยเห็นบอละครลิงอ่ะ
คืออยู่เด้